จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันในเกมหา anomaly อีกแล้วครับผม จะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าสมมติว่าเราจะต้องไปทำงานต่างที่ต่างแดนแล้วเราต้องเข้าพักโรงแรมที่แต่ละห้องนั้นมันจะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ แต่มันยังโชคดี โชคดีที่เราเนี่ยสามารถเลือกห้องนอนเองได้ เราจะต้องเลือกห้องนอนที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ โดยที่จะต้องไม่มีอะไรที่มันแบบผิดปกติอยู่ในห้องเลย เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาโรงแรมนอนกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go โอ้ยนี่ฉันต้องออกมาทำงานนะเนี่ยสามคืนต่อไปนี้เนี่ยฉันจะต้องเข้าพักที่โรงแรม วันนี้ฉันเหนื่อยมากแล้วอะฉันอยากพักผ่อนจริงๆ เออขอโทษนะครับผมต้องการห้องนอนสักประมาณสามคืนครับยินดีต้อนรับสำหรับการกลับมานะคะ เราเนี่ยจะมีห้องที่ดีมากๆให้คุณนะคะ ได้เข้าพักในทั้งสามวันที่คุณจะต้องการเลยค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณผู้หญิง วันแรกวิทำไมห้องมันมืดจังอะอ๋อ ห้องมันค่อยๆสว่าง โอเค เราจะต้องดูก่อนสินะว่าวันแรกเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โอเค เราดูตาแมวไม่ได้นะ มีป้าย มีเสื้อรองเท้า อันนี้จะเป็นกรอบรูปของชายแก่คนนึง ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นพ่อใครเขาไหม มีเครื่องปรับอากาศ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เรียกเครื่องปรับอากาศไหมเนี่ย อืม น่าจะใช่มั้ง ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ มีห้องน้ำด้วยแฮะ โอ้ ห้องพักที่นี่เนี่ยดีเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องเช็คให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นกว่านี้ เอาล่ะ ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนจะปกติดีในคืนแรก ละมั้ง ในห้องน้ำก็ไม่มีอะไรเลยแฮะ โห ห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้ เยี่ยมไปเลยนะเนี่ย ฉันสามารถอาบน้ำได้สบายเลย มีทั้งขวดแชมพู conditioner แล้วก็ครีมอาบน้ำ โรงแรมนี้น่าจะครบเครื่องมากๆเลยมั้งเนี่ย เยี่ยม โอ้ย ฉันจะได้นอนพักอย่างสบายใจสักที ทุกอย่างเนี่ยน่าจะปกติดีละมั้ง เราเข้าห้องนอนกันเลยดีกว่า แต่แต่แต่เตียงฉันมันหายไปไหนอะจะจะให้นอนในหลุมเนี่ยนะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก ห้องบ้าอะไรกันเนี่ย น่ากลัวชะมัด อย่างนั้นฉันขอ reception เปลี่ยนห้องดีกว่า คุณต้องการเปลี่ยนห้องใช่ไหมคะ ใช่สิ รออะไรล่ะ จะเปลี่ยนห้องให้เดี๋ยวนี้ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันย้ายห้องไปแล้วนะ ยังอยู่ที่วันแรกอยู่เลยอะ ฉันยังไม่ได้พักเลยเนี่ย ทำงานมาก็เหนื่อยแทบตาย ก่อนอื่นเนี่ยฉันไปดูห้องนอนก่อนดีกว่าว่า อื้อหือ ไม่น่านอนเลยห้องเนี้ย น่าจะมีใครเคยนอนอยู่ตรงนี้มาก่อน ลากซะเป็นเขาเป็นโครงเชียขอย้ายห้องครับ ย้ายโรงแรมเลยได้ไหมเนี่ย เออย้ายโรงแรมไม่ได้นะคะ ไม่ให้เงินคืนนะ ทำได้แค่ย้ายห้องสินะ นี่วันแรกจะปาไปตีแล้วนะเนี่ย ผมไม่รู้แล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วอะเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลย ห้องน้ำเดี๋ยวค่อยดู นี่เลยไอตัวปัญหา นั่นไง มันมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย มันแปลว่าอะไรอะไอ้ป้ายเนี่ยมันจะแปลว่าส้มแมนดาริน แล้วเราจะไปนั่งนอนทับแบบส้มแมนดารินทำไม เปลี่ยนห้องให้หน่อยครับ ห้องที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เหนื่อยจัง
かしこまりました。
ไม่ได้นอนสักที ตรงนี้ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ดูแบบว่าไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ <gasps> ใครเอาควายไปอยู่ตรงนี้ โอ้โห เผื่อน้องๆคนไหนยังไม่รู้นะคะ คือสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีวิธีการทรมานนักโทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่แบบ <laughs> ได้เลยนะคะ ก็คือเอาร่างคนอะไปใส่ไว้ในนี้ ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะร้อนมากนะคะ ทุกคนมันเหมือนเผาในเหล็กอะแล้วคนก็แบบจะสุกในนี้แหละ น่ากลัวมากนะคะเนี่ย ใครจะนอนก็นอนเถอะในเนี้ย <laughs> จะบ้าเหรอ จะไปนอนได้ยังไงล่ะ โอ้ย โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่แปลกที่สุดในชีวิตที่ผมเคยอยู่มาเลยนะครับเนี่ย ไอ้โรงแรมบ้าเอ้ย ฉันจะได้นอนกี่โมง นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วก็ไม่รู้อ่ะ อืม เอาล่ะ <laughs> จะได้นอนไหมวันเนี้ยอะ ถาม อุ้ย ถามหน่อยจะได้นอนไหมมีใครอยู่ไหมในเนี้ย สลีปอะไรล่ะ ไม่ครับ โอ้ย คงไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งวันเนี้ย ผมหาห้องนอนตัวเองยังไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย วู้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  สงสัยจะได้นอนแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตรวจตาดูในห้องนี้อีกสักนิดนึงแล้วกัน เผื่อมันมีอะไรที่มันผิดปกติไปอะลองดูในตู้เย็นก่อน โอเค ในตู้เย็นมีขวดน้ำ เป็นขวดน้ำเปล่าที่ ไม่มีน้ำด้วย จองมาซะก็แพง บ้าจริง โถส้วมเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ห้องน้ำนี้ล่ะ อืม แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะปกติดีแล้วนะครับ ผมน่าจะนอนในห้องนี้ได้นะ ทุกอย่างปลอดภัยมากเลยอะเออให้ตายเหอะเตียงแสนรัก ขอนอนหน่อยแล้วกันนะ ผ่านไหม <gasps> ผ่านด้วย เอาล่ะ นี่เป็นวันที่สองแล้ว และผมก็ตื่นมาทำงานไปได้ด้วยดี และตอนนี้ผมเหนื่อยล้ามากๆเลย เวลานี้เนี่ยแหละ ผมอยากกลับห้องเพื่อมานอนเตียงนุ่มๆในคืนนี้ของผม คืนที่สอง ว้าว ในที่สุดเนี่ยเราก็ผ่านมาคืนที่สองแล้วนะ หวังว่าไอ้โรงแรมนี้มันจะไม่สร้างมลพิษกับ สภาวะสติปัญญาของเราอีกนะ โหมดนี้เหมือนเดิมนี่ ผ้าม่านปกติก็เปิดไม่ได้แฮะ โห โอ้ อย่าบอกนะว่า นอนได้เลยเหรอ ห้องน้ำมีอะไรไหมจ๊ะ โอ้ ห้องน้ำก็ปกติ ให้ตายเหอะ นี่เราจะโดนหลอกเหรอเนี่ย อุ้ย
ยังไงจ้าสุดหล่อสนใจลงมาแช่น้ำกับพี่ไหมล่ะไอ้น้องน้ำกำลังอุ่นได้ที่เลยนะสบายสบาย
ผมเข้าใจนะครับว่าพี่น่าจะนอนโรงแรมนี้สบายมากๆอ่ะผมผมว่านะห้องนี้พี่พี่พี่เอาไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมย้ายห้องให้นี่พนักงานโรงแรมเขาดูห้องยังไงเนี่ยให้เรามาพักซ้ำกับคนอื่นได้ก็ยังเหมือนเดิมมีเชิ้ตกับรองเท้าหนึ่งคู่นอกนั้นไม่มีของอะไรให้เราเลย ประตูนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกรูปภาพปกติดี เอาล่ะ หรือว่าห้องนี้จะเป็นความเงียบสงบที่แท้จริงนะอืมมีเตียงซะด้วย ทุกอย่างปกติดีแฮะ อุ๊ย โอ้โห อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นส่วนล่างของไอ้ตัวตลกนั้นหรือเปล่าห้องเมื่อกี้เราเจอหัวรอบนี้ฉันเจอขาแล้วไหนจะตัวแล้วตับไตไส้พุงมันอีกล่ะ โอ้ยน่ากลัวชะมัด ช่วยด้วยครับมีคนตายในห้องเหลือแต่ขาแล้วครับมองเลยไม่เห็นเลยข้างล่างอ่ะแอบมองพยายามแอบมอง ไม่เห็นเลยอย่าลุกขึ้นมานะอย่าตามมานะอย่านะ เปลี่ยนห้องด่วนเลยครับไม่ใช่เปลี่ยนห้องธรรมดาเรียกตำรวจได้ด้วยครับตำรวจจะจัดการเปลี่ยนห้องให้นะคะจะจบไหมวันเนี้ย อุ้ยใครเอาของเล่นบ้านี่มาไว้ตรงนี้เนี่ยไปเปลี่ยนห้องตัวตาอาถรรพ์ใครจะไปนอนได้ล่ะพี่ ฮะ เดี๋ยวนะ ชุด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 ใครหรือมีสาวเซ็กซี่อยู่ในห้องของฉัน <gasps> อืมถ้าอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะน่าพิจารณาหรือเปล่านะไหนขอดูหน่อยสิ ว่ามีใครอยู่ในห้องไหมหรือว่าอยู่ในห้องนอนอะจ๊ะเอ๋ ไม่มีแฮะ หรือว่าจะอยู่ในห้องน้ำ จ๊ะเอ๋ อึ๊บไม่มี มีอย่างเดียวที่เปลี่ยนไปก็คือชุดอย่างนั้นเหรอ โหยถ้าแค่ชุดแต่ฉันไม่อยู่หรอก เปลี่ยนห้องเลยละกัน คุณนี่เรื่องมากจังเลยนะคะเนี่ย ใครจะใครจะเรื่องน้อยละขนาดนั้นอะอ่าตอนนี้ผมได้ชุดคลุมอาบน้ำเหมือนเดิมประตูแบบเดิมโอ้ภาพก็แบบเดิม ห้องนี้ปกติอยู่ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเปิดตู้เย็นสิ ตู้เย็นยังไม่เคยเจอความผิดปกติอะไรเลยนะ ฉันยังไม่เจออะไรผิดปกตินะรอบเนี้ยหรือว่ารอบนี้เราอาจจะนอนได้แล้วก็ได้นะห้องน้ำอุ๊ย อือหือเห็นปลายสายตา หวัดดีพี่ตัวตลกตอนแรกมามาแต่หัวเว้ยทาตาสีน้ำเงินซะด้วยเป็นนกแก้วนกขุนทองเหรอจ๊ะหืม จมูกแดงเชียอยากอยู่ก็อยู่ไปเถอะฉันไปแล้วย้ายห้องก่อน นี่น่าจะประมาณตีสามแล้วเดี๋ยวตีห้าตื่นไปทำงานตีสามแล้วผมยังไม่ได้นอนเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้นอนตอนกี่โมงดูเตียงก่อนเลยดีกว่าห้องนี้มีอะไรไหมอ่าห้องนี้ไม่มีดูใต้เตียงสิใต้เตียงก็ไม่มี ผ้าม่านเปิดไม่ได้ทุกอย่างยังคง เหมือนเดิมเซอร์ไพรส์ไหม อุ๊ย มีมือออกมา พี่เอาไปเลย เยี่ยมอะไรอะนี่เราเจอทั้งหัว ขา แล้วก็มือ เท่าที่ผมคิดเนี่ย เจ้าของร่างนี้น่าจะจมน้ำไม่ต่ำกว่าสี่วัน หรือห้าวัน หรืออาจจะเป็นเดือน เพราะว่ามือเขาเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว ขอออกไปข้างนอกแล้วกันนะพี่ เจอกันนะครับ พักห้องนี้ให้สบายนะ เปลี่ยนเป็นกี่ห้องแล้วเนี่ยสิบห้องแล้วมั้ง ฮะโกโกวามาด้วยปะเนี่ยสามสองสี่นี่ผมอยู่สควิดเกมเหรอ เปลี่ยนเลย อันเนี้ยเปลี่ยนเลย ไม่ต้องดูแล้ว ไม่ต้องดูไม่ต้องหา ไม่ใช่เสื้อผมครับ เสื้อใครก็ไม่รู้ เปลี่ยนห้องให้ผมหน่อยฮะ
かしこまりました。
อ่าห้องน้ำเหมือนเดิม ห้องน้ำใหญ่หุยห้องน้ำใหญ่ก็เหมือนเดิม อย่าบอกนะว่า ในรอบนี้ผมสามารถนอนห้องนี้ได้ hair shampoo hair conditioner body wash เหมือนเดิม ฝักบัวเหมือนเดิม ยังไม่เคยเจอห้องไหนปกติขนาดนี้มาก่อนเลย อย่างน้อยเนี่ยก็ยังดีนะ ที่เรายังได้นอนในคืนที่สองคุณต้องการจะตายไหมคะ อืม ไม่ครับ ผมไม่อยากตายครับ ผมแค่อยากนอน sleep ไปไหน ได้มาเฉย เออ ห้องนี้แปลกๆครับ ขอโทษนะครับ reception เปลี่ยนห้องให้ผมอีกทีนึง โอ้ย ห้องนี้มันก็ปกติแล้วนี่ ปกติบ้าอะไรมันนอนเองไหมล่ะ อุ้ย เออ ไปเถอะ ไปไปไปปิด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 ไปแล้ว ย้ายห้องแล้ว อยู่ไปเลยนะห้องเนี้ย เฮ้ย เราจะได้นอนไหมเนี่ยคืนที่สองเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนโรงแรมบ่อยอะไรขนาดนั้น ดูห้องน้ำก่อนเลยมา นี่ ห้องที่มีปัญหาบ่อยๆ มาห้องน้ำอืมอืมเช็คเช็คเช็ค เปิดมาอุ้ยห้องน้ำปกติ เหลือแค่ห้องนอนที่จะต้องเช็ค ถ้าสมมติว่าห้องนอนปกติก็คือทุกอย่างจบ ทุกอย่างก็น่าจะปกติว้ายอย่างวะนี่เซอริอุสคืออะไรอะเซอริอุสคืออะไรก็ไม่รู้มันตกมาจากข้างบนน่ะ อืม น่าจะอุปกรณ์บนเพบนเพดานบนฝ้าเขาแล้วมั้ง เออ เปลี่ยนห้องครับ ห้องนี้ชำรุด เหนื่อยตาย เอาจริงๆปะนี่จะเช้าแล้วไม่ได้นอนเลย โรงแรมบ้าอะไรเนี่ยที่หลังไม่เข้าแล้วนะ <laughs> แบบว่าที่อื่นได้ไหม โอ้โห โรงแรมบ้านี่อันตรายชะมัด ไหนดูดิ อ่ะ รอบนี้ส้วมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเฮ้ย ห้องน้ำเหมือนเดิม โอเค ถ้าห้องนอนเหมือนเดิมก็คือแบบจบเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าห้องนี้นอนได้อะถามจริง น่าจะนอนที่ห้องนี้ได้นะ หวังว่านะ จะคืนที่สามไหมวะ คืนที่สามเถอะ sleep แล้วกัน <gasps> คอก <gasps> ผมทำงานเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี เนื่องจากผมได้นอนเต็มอิ่ม เต็มอิ่มก็บ้าแหละ และเวลานี้เนี่ยก็เป็นเวลาที่ผมจะต้องกลับมานอนที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วล่ะครับ วันที่สาม โอ้โห จะต้องผ่านไปอีกกี่ห้องถามหน่อย อืม ไอ้รูปเนี้ยยังไม่เคยเปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็ยังปกติดีอยู่ทุกอย่าง อันนี้ล่ะ เปิดตู้มาไม่มีอะไร เหลือห้องน้ำเนี่ยแหละ ถ้าสมมติว่าเข้าห้องน้ำไปแล้วมันมีความผิดปกติเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ห้องน้ำอันนี้ปกติดี ไม่มีอะไรข้างหลัง เฮ้อเฮ้อฮะ เฮ้ย Hair shampoo hair conditioner body wash เฮ้ย ทำไมเป็นปกติจังอะ อุ้ย เห็นคนอยู่ข้างบนด้วยอะ มันจะทำอะไรเราไหมอะ มันจะทำอะไรเราไหม นี่มันไอ้พวกถ้ำมองหรือเปล่าอะ หรือมันเป็นพวกแบบ คนที่แอบอาศัยอยู่ในบ้านของคนอื่น โอ้โห ไอ้แปะ อย่าลงมานะ อย่านะ เออ ขนลุกอะ ดูหน้าตามันเหมือนไอ้โรคจิตเลยอะ ถ้าผมอยู่ห้องนี้นะ ผมจะต้องเสียแน่ เสียชีวิต อย่าลงมานะ ทำไมเราไม่เห็นวะ เราเข้ามาปุ๊บมันยังมันอยู่นี่เลยอะ เออ เปลี่ยนห้องครับ ห้องนี้มีคนโรคจิตอยู่ฮะ จะเปลี่ยนให้เดี๋ยวนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ โห ขนลุกเลยอะ น่ากลัวมาก เราดูก่อนเลย ห้องนี้ปกติอยู่ ห้องนอนปกติ ทำไมมันปกติจังอะ มันไม่น่าไวขนาดนั้นปะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นผมตัดสินใจที่จะนอนพักที่นี่แล้วกันครับ สลีปเลยแล้วกัน คอก ผ่านไหมอะ กลับบ้านได้ไหม ฮะ มีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องเราเหรอ ทำไมเรามองไม่เห็นน่ะ โอ้ my god พลาดเลยอ่ะ เรากลับมาที่คืนที่สามอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ โอ้โห เห็นเท้าแล้วก็ไม่อยากมองขึ้นไป ไอ้โรคจิตมันอยู่นี่ <laughs> มันอยู่บนนี้ มันอยู่บนเพดานนี่ น่ากลัว น่ากลัวจัง ไม่ชอบเลยอ่ะ
ไอ้หนุ่มนี่มันหล่อดีเว้ย อยากอยู่กับมันจังเลยวะ
อยู่คนเดียวเหอะ ย้ายห้องเลย อุ๊ย เสียงอะไรอะ ทำไมมันมีเสียงอะไรนอก โอ้โห ไอ้แปะ มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย มันจะแอบดูอย่างนั้นเลยเหรอ โห ดูฟันดิ ฟันอย่างกับเม็ดข้าวโพด เหลืองเชียวทำมีเหนียไหมฮึ อยู่ไปเลยปะ ไปเองก็ได้วะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ รูปลุงหายไปไหน ลุงหายไปอ่ะ ลุงไม่เหมือนเดิมอ่ะ ลุงอยู่ในส้วมมะเนี่ยลุง ลุงเข้าส้วมมะเนี่ย ลุงหายไปไหนอ่ะ เอาละสิ รอบนี้เนี่ยแหละไม่น่านอนละ มันไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนค่ะ เอาละดูตู้เย็นก่อน อุ้ย ผมเปล่าทำครับ ตู้เย็นมันพังเองครับ เออเดี๋ยวเราจะคิดค่าบริการนะคะ มีมีบริการเปลี่ยนตู้เย็นด้วยเหรอ มีป้าย รูปภาพก็เหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่ข้างบน เฮ้ย ปกติไปปะเนี่ย มันไม่น่าปกติขนาดเนี้ย ฮะ Dead Information ถ้าคุณนอนหลับในห้องนี้คุณจะตาย คุณต้องโทรหา reception ของโรงแรมของเราด่วน โห ห้องแห่งความตายปะเนี่ย โอเค ได้ที่อ่านก่อนนะเชนครับ เปลี่ยนห้องด่วนเลยครับ เออห้องนี้น่าจะคนละมิติกับโรงแรมเรานะคะ ไม่ต้องอ้าง มีมาทุกรูปแบบ อันนี้ Hotel Information โอเคเหมือนเดิม โหโชคดีนะที่ผมเป็นคนที่แบบว่าดูละเอียดอะไม่งั้นเราแย่แน่เลยอะตู้เย็นแบบเดิมมีขวดน้ำเปล่าที่ไม่มีน้ำอยู่ โทรศัพท์ก็ปกติ ห้องนอนล่ะ ปกติ ไหม มีอะไรแผลบออกมาไหม ใต้เตียงอะ sleep เหรอ ยัง ยังไม่ leave ยังไม่ถึงเวลานอน ตอนนี้ไม่ง่วง ขอดูแป๊บ กล้องวงจรปิดมีไหมนะแถวนี้ ไม่มีเหลืออีกห้องนึงก็คือห้องน้ำนั่นแหละ เอ้ย ปวดฉี่จังเลยอะแต่ห้องน้ำเสียดายมันเปิดดูไม่ได้ นี่มันจะเริ่มหายากเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ ไม่มี เอ๊ะ ผ้าม่านมันสั้นจังอะทำไมผ้าม่านมันหดขนาดเนี้ย เกิดอะไรขึ้นกับผ้าม่านเนี่ย เอ้า แล้วเราไม่เห็นเลย เออ ขอเปลี่ยนห้องหน่อยครับ พอดีว่าห้องนี้ไม่มีหน้าต่างครับผมอึดอัด นี้ไม่มีใครเขียนอะไร โอเค ห้องน้ำ ว้าย ตกใจอะจะมาขวางเพื่อฮะแล้วแขนแกเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห แกนี่ตามหลอกตามหลอนไม่เลิกเลยนะ
ฉันแค่อยากมาอยู่ด้วยเองอะ
ไปอยู่บ้านแกดิแกไม่มีบ้านที่อยู่เหรอ ไอ้บ้า ไอ้โรคจิตเออนี่มันเจอบ่อยแล้วว่ะไอ้คนนี้น่ากลัว
かしこまりました。
ชีวิตผมเจอพวก stalker โรคจิตที่มันกำลังไล่ตามอ่ะ ตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นี่เนี่ยผมเจอไอ้หัวโล้นนั่นบ่อยมาก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เตียงไซส์เล็กเกินไปปะครับเนี่ย ผมตัวสูงขนาดนี้ผมจะไปนอนเตียงนี้ได้ไงอ่ะ เปลี่ยนห้องครับจ๊ะเอ๋มีใครอยู่ไหมจ๊ะ อุ๊ย ชี้อะไรอ่ะ ทำไมก็ ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นิ้วชี้ ตกใจหมด นึกว่าอะไรปะโท ไม่ต้องชี้ก็ได้ครับ ผมย้ายให้ก็ได้ ไม่ต้องมีหรอกไอ้ไอ้ไอ้นิ้วอ่ะ ไม่มีเนาะ อุ๊ย นั่นไง โอ้โห ดีนะหันมาเห็นพอดีอ่ะ เปลี่ยนห้องครับ มันมีกล้องวงจรปิดผมนอนไม่ได้ครับ เปิดตู้เย็นดูสิ อืม ตู้เย็นปกติดีนะ อุ๊ย โอ้โห โคนัน อุ๊ย อันนี้มันคนร้ายในเรื่องโคนันนี่ ตัวดำปี๋เลย อุ้ย ไปแล้วพี่ อย่าบอกนะว่าห้องนี้แหละปลอดภัย อุ้ย ห้องนี้นี่แหละทุกคน ถ้าสมมติว่าห้องนอนผ่านเราก็คือแบบผ่านเลยนะ ห้องนี้เนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นห้องนอนที่ดีมากๆสำหรับผมอะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เจอห้องไหนเลยที่มันดีขนาดเนี้ย นี่ห้องเรา ห้องห้องนอนที่แท้จริงของเราปะเนี่ย เฮ้ย ไปดูห้องนอนกันดีกว่า เอาละครับผม ห้องนอน หูย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เนี่ยแหละนอนได้ชัวร์ ไม่ใช่นอนแล้วตายนะ ห้องนี้แหละจบ ถ้าอย่างนั้นคงถึงเวลาที่ผมจะได้นอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับทุกคน จะผ่านไหมวะ ขอละผ่านเถอะ ว้าว อะฮะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะยังกลับบ้านไม่ได้ คือสภาพอากาศตอนนี้มันแย่มาก ผมอาจจะต้องอยู่ที่โรงแรมนี้อีกคืนนึง อ่ะ Day Final โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มี save ด้วย ก็คือถ้าพลาดก็คือเล่นใหม่ ไอ้บ้าเอ้ย เหนื่อยแล้วนี่ อ่ะ เปิดตู้ มีอะไรอีกไหมไอ้โรคจิตนั้นไม่อยู่แล้วเนาะ ห้องน้ำเหมือนเดิม อ่ะ สำรวจก่อน อันนี้เป็นแท่งยาวๆ อ่ะฮะ ตรงนี้ก็ยังดูปกติดีอยู่นะ ยังไม่มีอะไรที่มันผิดแผกแปลกออกไปจากเดิมเลยอะ ห้องนอน ก็ไม่มีอะไรนี้ เอ้า ห้องดีเฉย ไอ้ใต้นี้มีอะไรปะเนี่ย เนี่ยเราก็ระแวงไง มันเป็นความหวาดระแวงของคนที่แบบว่าเล่น anomaly บ่อยๆนะคะทุกคน คือเราก็ไม่รู้ไงว่ามันแบบจะจริงหรือจะปลอมหรือจะหลอกหรืออะไรเราไหม แต่ว่ารอบเนี้ยคือมันปกติจังอะ ขวดน้ำคือยังไงมันมีแบบอะไรที่มันบิดผิดองศาหรือบิดเบี้ยวไปไหมอะ มันไม่น่าจะมีขนาดนั้นมั้ง ก็คงพอแล้วแหละ เราเจอมาเยอะแล้ว นอนดีกว่า คอก อุ้ย ถูกไหมนี่ ฮะ คิว ยู โอ้ยหลังโซฟา โอ้โห ตายเหอะกลับบ้านไม่ได้เพราะคืนสุดท้ายเนี่ยแหละ จะบ้าตาย ไอ้บ้าเอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ให้ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละ โอ้ ตอนนี้เรากลับมาในคืนสุดท้ายนะครับ เป็นคืนที่แบบว่าเรียกว่าเป็นวัน final นี่คือแบบว่าวันปราบเซียนนะเนี่ย มีทิชชู่ อันนี้มี อ่ะฮะ กระจก สบู่อ่ะ อุ๊ย ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดมือหาย หายไปไหน อันเนี้ยมันหายไปไหนหึไม่ได้ ไม่ได้ อันเนี้ย ไม่ได้แล้ว ผิด มันผิดครับ โทรเลย เปลี่ยนห้อง แม้กระทั่งผ้าเช็ดมือถ้าไม่เหมือนเราก็ไม่นอน เอาดิ ในห้องน้ำมันมีท่อ ที่มันเหมือนกับบ่อน้ำ คุ้นๆไหม น่าจะบ่อน้ำที่เอาไว้ใช้เก็บน้ำเฉยๆละมั้ง อาจจะเป็นส้วมชนิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ เนี่ยห้องน้ำนี่ก็ไม่มี เอาละ ไอ้บ้า มาจริงกลับบ่อไหมเปิดประตูให้เข้าอ่ะเดินมา กลับบ่อเร็วเร็วเร็ว โอ้โห มันมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่คือจะมาทวงอะไรคืนหรือเปล่าคะ โอ้โหแขนเป็นเกล็ดเลยอะนี่น่าจะแบบหลายวันแล้วใช่ไหมคะเนี่ยอย่าอย่ามาอ่อยฉันฉันบอกเลยนะว่าอีผีตัวนี้เนี่ยแหละที่จะมาอ่อยฉัน ฉันรู้ว่าฉันน่ะอยู่โรงแรมนี้แบบคือมันก็หล่อไงหน้าตาฉันมันก็โดดเด่นไงแกอยากอยู่กับฉันใช่ไหมล่ะ แต่ฉันน่ะไม่อยู่กับแกหรอกไม่ต้องมาอ่อย ผีขี้อ่อยไปเลยนะต่อให้ก้นจะเด้งขนาดนี้แล้วผมยาวขนาดนี้ฉันก็ไม่สนใจแกหรอกนางขี้อ่อยผมเป็นคนชอบจีบผู้หญิงเองไม่ต้องมาหาถึงห้องเป็นผู้หญิงไงมาหาผู้ชายถึงห้องเนี่ยทุเรศจริงเปลี่ยนห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติไปเอ๊ะ ใครอะ สวัสดีฮะเท้าเหมือนไม่มีหนังอะเท้าดูแดงมากนะ โอ้โหหน้าตาน่ากลัวยิ้มให้เราด้วยยิ้มอะไรก่อนน่ากลัวมาก โอ้โหอย่าเข้ามานะเอาตัวบังมาเลยเอาตัวบังอีอี ไปดีกว่าขอ reception เปลี่ยนห้องด่วนเลยครับอันนี้ไม่ไหวน่ากลัวจริงมีคนพยายามจะเข้าห้องผมครับ หมุนติ้วเลยอันเนี้ยหมุนติ้วติ้วเลย ดีๆที่หันมามองก่อนอะ ไปเปลี่ยนห้องแม้กระทั่งอะไรที่มันแบบเปลี่ยนไปนิดเดียวอะเราก็ไม่เอาเหมือนกันนะ เชนครับ ไม่พอใจ อุ๊ย ทำไมมืดอะ ไปห้องนี้ไฟมันมืดอะ ไฟเสียป่ะนี่ อุ้ย เหมือนกำแพงมันสูงขึ้นเรื่อยๆอะ เปลี่ยนห้องครับใครจะอยู่ก็อยู่แล้วครับอันเนี้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย น่ามีปัญหาอุ้ยนั่นไงที่เราพลาด kill you เปลี่ยนห้องเลยค่ะ ซึ่งจะไม่พลาดในรูปแบบซ้ำๆบอกเลย อืมตรงนี้เป๊ะอยู่ ทำไมเมื่อกี้มีเสียงอะ ปกติเปิดประตูมีเสียงไหมนะ อ่างก็แบบเดิมนะ อุ้ยตกใจไอ้บ้าเอ้ย เออ ดีนะมันปิดมาก่อนนะไม่เดินออกมาไม่งั้นซวยแน่เปลี่ยนห้องเลย อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ Hotel information โอเครีโมทแบบเดิม ทำไมกระถางต้นไม้มันมันขยับอะใครขยับกระถางต้นไม้อะเปลี่ยนเหอะไม่เหมือนเดิมอะ ตอนนี้เจนค่อนข้างมั่นใจนะเจนต้องจำได้ดิเชน
かしこまりました。
ยังมีอยู่แบบเดิมทุกอย่างยัง เนี่ยเห็นไหม เห็นปะมันจะไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะไม่ห่างขนาดเหมือนเมื่อกี้ นอกจากรถมันจะอยู่แบบนี้เลยนะคะรีโมทตัวเลขแบบเดิมนะคะมีปุ่มไฟสีเขียว Hotel information อุ้ย เจอแล้วไอตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้นั่นเองเปลี่ยนห้องค่ะ อุ้ย โอ้โห มันมีคนแอบมองมาได้บอกแล้ว โรงแรมนี้ไม่มีโรคจิตเชื่อยัง ไปครับ ไม่นอนแล้วครับที่เนี่ย เชน เปลี่ยนโรงแรมเลยได้ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกห้องอะ เปลี่ยนโรงแรมไปเถอะ จริงๆนะ โรงแรมที่นี่อันตรายเกินอะ อุ๊ย นี่อีจูออนอีกปะเนี่ย มีท่ออีกแล้ว เหนื่อยแล้วนะ เออ อ้าว มันไม่อยู่นี่ ใครจะ ไอ้นี่ก็ เอ้ยบ้า ใครให้มายืนตรงนี้ รู้ว่าชอบ รู้ว่าผมมันหล่อ แต่น้องไม่ต้องมาหาพี่ทุกครั้งก็ได้ โห นี่เห็นแบบเห็นหัวเลยนะเนี่ย หน้าดำเชียว เจอกันครับน้อง
A few moments later.
อย่าบอกนะว่า นี่คือห้องสุดท้ายของเราแล้วอะ มีได้ไหมเป็นสลีปอะทุกคน เสียวเลยอะ เราพลาดอะไรปะเนี่ย โห ตอนนี้แหละ คือความยากที่สุดของเรานะคะ มันดูปกติทุกอย่างเลยอะ เอาจริงนะทุกคน เอางี้แล้วกัน ถ้าสมมติว่ารอบนี้แจงพลาดอะ พอนะคะ แล้วก็ลองไปเล่นเองดู แต่ถ้าไม่พลาดก็เย่ แต่ว่าให้เพื่อนๆพิมพ์มาบอกก่อนกันนะคะ ว่ารอบนี้แจงจะเลือกพลาดหรือไม่พลาด ทุกคนคิดว่ารอบนี้ในห้องนี้ที่แจงเข้ามาเนี่ย มันเป็นห้องที่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยคอมเมนต์มาก่อนนะคะทุกคน get feel ความนี้ปะมันปกติซะจนไม่น่าเชื่อถืออะเราไปนอนกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ขอร้องละผ่านทีเถอะ ผ่านไหมวะ ว้าว โอ้โห ในที่สุดนะคะ คืนฝันร้ายของ Business Trip หรือว่าการที่เราจะต้องออกไปทำงานเนี่ย แล้วก็ต้องไปพักที่โรงแรมหลอนๆแบบนั้นเนี่ย ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ทุกอย่างจบสิ้นลงแล้วค่ะทุกคน เย้ คุณเก่งมาก คุณผ่านมันไปได้ ยกมือให้เลย วู้เอาเป็นว่านะคะทุกคนครั้งนี้เนี่ยสำหรับ Next Business Trip ของเรานะคะ จุ๊บแจงก็ผ่านไปได้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เล่นจนจบเลยนะคะ เกมนี้มีวางขายใน Steam สำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบให้จุ๊บแจงเล่นเกมแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะคะ และถ้าใครมีเกมอะไรหลอนๆใหม่ๆหรือว่าอยากให้แจงเล่นเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้ในที่สุดก็ผ่านหมด เก่งจัดอะแค่นั้นแหละ <chuckles>